นี่คือเรื่องของเงินก้อนมหึมา ที่เกี่ยวกับชีวิตของคนทำงานในบ้านเรากว่า 25 ล้านคน ใช่แล้วครับ กองทุนประกันสังคมของเรานั่นเอง คำถามใหญ่ที่คาใจเราทุกคนก็คือ เงินที่เราส่งไปทุกเดือนเดือนเนี่ย มันจะอยู่ถึงวันที่เราเกษียณจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบจากข้อมูลที่มีกันครับ เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลยครับ 2.9 ล้านล้านบาท โอ้โห นี่คือขนาดของกองทุนประกันสังคมนะครับ เป็นเงินออมของคนทำงานเกือบครึ่งประเทศเลยนะ แล้วก็ใหญ่กว่ากองทุนของข้าราชการถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับ แต่ตัวเลขที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้แหละครับ ที่มาพร้อมกับคำถามที่น่ากังวลที่สุด คือเงินกองกลางก้อนนี้ มันจะมั่นคงพอที่จะดูแลเราไปจนถึงวันเกษียณได้จริงหรอ นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ โอเคครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันเสี่ยงยังไงเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนิดนึง ว่าไอ้ระบบประกันสังคมเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ พูดง่าย ๆ เลยนะครับ หัวใจของมันก็คือหลักการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขครับ คือคนที่ยังแข็งแรงยังทำงานไหว ก็จะช่วยกันส่งเงินสมทบเข้าไปในกองกลาง เพื่อเอาไปช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นตอนเจ็บป่วย ตอนตกงาน หรือว่าตอนที่แก่ตัวลง มันคือระบบประกันความเสี่ยงของคนทำงานทุกคนนั่นเองครับ ทีนี้คนที่อยู่ในระบบเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกเลยคือมาตรา 33 อันนี้ก็คือพนักงานบริษัทเอกชนอย่างเราๆ ท่านๆนี่แหละครับ กลุ่มนี้จะได้สิทธิ์ครบที่สุด ถัดมาคือมาตรา 39 อันนี้สำหรับคนที่เคยอยู่ม 33 แล้วลาออก แต่อยากรักษาสิทธิ์บางอย่างไว้ ก็เลยยอมส่งเงินต่อเอง แล้วก็สุดท้ายมาตรา 40 ครับสำหรับพี่น้องฟรีแลนซ์อาชีพอิสระที่สมัครใจเข้ามาอยู่ในระบบ เอาละพอเข้าใจระบบคร่าวๆแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วในสายตาของมาตรฐานสากลล่ะ เขามองระบบบำนาญของไทยเราว่ายังไง ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยนะครับ มันชี้เห็นจุดอ่อนสำคัญเลยเกี่ยวกับความมั่นคงของกองทุนในระยะยาว นี่คือผลการประเมินจากสถาบันระดับโลกนะครับ ชื่อว่า Mercer CFA Institute เขาจัดอันดับระบบบำนาญทั่วโลกเลย แล้วประเทศไทยของเราเนี่ยได้เกรดโดยรวมอยู่ที่ C ครับ ซึ่งถ้าจะให้แปลเป็นภาษาง่ายๆเกรด C ก็คือกลางๆอะครับ มีข้อดีอยู่บ้าง แต่ก็มีจุดอ่อนสำคัญที่แบบเฮ้ยต้องรีบแก้ด่วนเลยนะ แล้วพอเราเจาะลึกลงไปดูในรายละเอียดนะครับ จะเห็นเลยว่าจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือด้านความยั่งยืนหรือ sustainability ได้เกรด D ครับ เกรด D เลยนะครับ นี่มันคือสัญญาณเตือนภัยสีแดงเลยนะ ที่บอกว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง ไม่ปฏิรูปเนี่ย โครงสร้างของกองทุนในระยะยาวมีปัญหาแน่ๆ แล้วไอ้ที่ว่ามันไม่ยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ หนึ่งในคำตอบอาจจะอยู่ที่นี่ครับ ว่าเงินมหาศาลเกือบ 2.9 ล้านล้านบาทนั้น มันถูกบริหารจัดการและก็เอาไปใช้อย่างไร ซึ่งที่ผ่านมามีหลายเคสเลยครับที่ถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนัก เริ่มจากกรณีนี้เลยครับ ทริปดูงาน 8 วันที่อังกฤษของคณะผู้บริหาร ใช้งบไป 10 ล้านบาท โอ้โห มีทั้งตั๋วเครื่องบินชั้นหนึ่งชั้นธุรกิจ ที่พักโรงแรมหรูคำถามมันก็เกิดสิครับว่า มันจำเป็นไหม มันคุ้มค่ากับเงินของผู้ประกันตนหรือเปล่า หรือจะเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมาก งบทำปฏิทินครับ ปีละกว่า 50 ล้านบาททำมาต่อเนื่องหลายปีเลยนะ แต่เชื่อไหมครับว่าผู้ประกันตนจำนวนมากกลับบอกว่า ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้รับ ขนาดมีคนออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกนะครับ แต่ก็ยังเดินหน้าทำต่อไป และเคสนี้กระทบกับพวกเราโดยตรงเลยครับ ระบบ IT ที่ใช้งบพัฒนากว่า 850 ล้านบาท แต่ปรากฏว่าส่งมอบงานช้าไปเป็นปี แล้วพอเปิดใช้จริงเป็นไงครับ ล่มบ่อยมากทำให้เวลาเราจะเข้าไปใช้สิทธิ์ต่างๆ เนี่ย มันยากลำบากไปหมด เรื่องราวเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดวลีเด็ดขึ้นมาว่า คนจ่ายไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้จ่าย ซึ่งมันมาจากกรณีที่ใช้งบ 12 ล้านบาท ไปทำศูนย์อาหารในกระทรวงแรงงาน ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในใจคนทำงานทุกคนว่า เอ๊ะ นี่มันเงินของพวกเรานะทำไมถึงเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่คนจ่ายเงินล่ะ และนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ยังมีกรณีอื่นอีกเพียบเลย ตั้งแต่งบตัดชุดยูนิฟอร์ม 35 ล้าน ไปจนถึงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หลายพันล้าน ที่ก็ถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใส และก็ผลตอบแทนเหมือนกัน พอเห็นปัญหาแบบนี้แล้วก็ต้องมาดูกันต่อว่า แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนอนุมัติ ใครคือคนตัดสินใจเรื่องทั้งหมดนี้ ใครกันแน่ที่กุมบังเหียนกองทุนขนาดมหึมานี้อยู่ โครงสร้างอำนาจในการบริหารเงิน 2 ล้านล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับ มันแบ่งออกเป็น 3 ชั้นง่าย ๆ เลย ชั้นบนสุดก็คือฝ่ายการเมืองครับ คอยกำหนดกฎกติกาใหญ่ ๆ ถัดลงมาคือคณะกรรมการ หรือที่เราเรียกกันว่าบอร์ด มี 21 คน คอยอนุมัตินโยบายและการลงทุนสำคัญๆ และสุดท้ายคือสำนักงานประกันสังคมที่เป็นฝ่ายปฏิบัติงานประจำวัน แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2566 ครับ นั่นก็คือการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมครั้งแรกในรอบ 33 ปี จากเดิมที่ใช้ระบบแต่งตั้งทั้งหมด ก็เปลี่ยนมาเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนได้เลือกตัวแทนของตัวเองเข้าไปมีปากมีเสียงในการบริหารโดยตรงเป็นครั้งแรก แล้วผลที่ออกมาก็คือ ชัดเจนมากครับ ทีมประกันสังคมก้าวหน้าที่ชูนโยบายเรื่องความโปร่งใสและการปฏิรูป สามารถชนะเลือกตั้งได้ที่นั่งในฝั่งของผู้ประกันตนไปถึง 6 จาก 7 ที่นั่งเลยทีเดียวครับ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจครั้งสำคัญมากๆ ในบอร์ดประกันสังคม เอาล่ะ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วอนาคตของกองทุนประกันสังคมล่ะ จะเดินไปทางไหน แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่ ในเชิงโครงสร้างเนี่ยก็มีคนพูดถึงเยอะนะครับว่า ระบบของไทยเรามันเหมือนบ้านที่มีเสาหลักค้ำอยู่แค่ต้นเดียวพอเสาต้นนี้สั่นคลอนทีนึงบ้านก็อาจจะพังได้ทั้งหลัง เขาก็เลยมองไปที่ประเทศอื่นอย่างมาเลเซีย ที่เขามีระบบหลายเสาหลัก คือไม่ได้พึ่งกองทุนเดียวแต่มีระบบออมหลาย ๆ ส่วนมาช่วยกันค้ำยันความมั่นคงเอาไว้ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ สรุปแล้วแน่ความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า โอ้โห มีแต่โจทย์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเกรดดีด้านความยั่งยืน การฟื้นฟูความเชื่อมั่นของพวกเราให้กลับคืนมา การเพิ่มความโปร่งใสในการลงทุนต่างๆ และที่สำคัญคือ การรับมือกับสังคมสูงวัย ทั้งหมดนี้คือภารกิจหนักอึ้งของกองทุนและบอร์ดชุดใหม่เลยครับ ทั้งหมดนี้จึงอาจจะพอสรุปได้ว่า อนาคตของกองทุนเนี่ยมันแขวนอยู่บน 3 คำสำคัญครับ 1 คือความยั่งยืนในเชิงโครงสร้าง 2 คือความโปร่งใสในการบริหารจัดการเงิน และ 3 คือการมีส่วนร่วมของเจ้าของเงินตัวจริงอย่างพวกเราทุกคนคำถามสุดท้ายจึงอาจจะไม่ใช่แค่ว่า กองทุนจะรอดหรือไม่ แต่อาจจะเป็นอนาคตของเงินออมก้อนนี้แท้จริงแล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่